ผมในฐานะนายกสมาคมนะครับก็ขอต้อนรับคุณทวดีเป็นทางการ หวังว่าคุณทวดีจะมาสร้างสีสันและก็ความคึกคักให้กับวงการนี้นะครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะ ความจริงเราก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วนะคะ คุณเจตอาจจะเคยพบฉันตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าจากเรื่องเล่าของคนอื่นนะคะ
อ๋อครับ
ลูกสาวหน้าตาสวยดีนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เพิ่งจะ 25 ปีเต็มเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองครับ
25 ปี เบญจเพสพอดีเลยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อ2 วันก่อน วันเกิดลูกสาวของคุณ มีฝนดาวตกพอดีเลยนี่ค่ะ
อ๋อใช่ครับผมกะจะจัดงานวันเกิดให้กายอยู่พอดีเลยแต่ว่าลูกสาวผมเขาไม่ค่อยชอบงานอะไรแบบนี้ครับ
อีปรางอุตสา งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่าต้องไปธุระต่อ ขออนุญาตติดต่อคุณเจตคุยเรื่องธุรกิจนะคะ
ยินดีเลยครับ
ไปก่อนนะคะ คุณ
บูนิกาค่ะ
ชื่อเพราะดีนะคะ เหมาะกับหน้าสวยๆ
นิกาเป็นไงลูก
นิกา มึนหัวนิดหน่อยค่ะคุณพ่อ
ไปหาที่นั่งพักก่อนไป
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ข้าได้พบอีปรางอุสา
มันเป็นศัตรูของพระแม่เจ้า จะปล่อยมันไว้ทำไม
ไม่ได้ มันอธิษฐานมาเกิดร่วมภพร่วมชาติกับเจ้าพี่ มันต้องได้พบเจ้าพี่ รอให้ข้าได้พบเจ้าพี่ก่อน ข้าไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่
BugabooInter